Bridge Worm เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดของ Trevor Henderson มันชอบกินคนเป็นอาหาร มันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างเหมือนหนอนตัวยาว และซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานระหว่างรัฐ เป็นที่ปลอดภัยสำหรับมัน และใช้ในการเดินทางไกล โดยไม่ให้ใครเห็นในเวลากลางวัน แต่เมื่อถึงเวลากลางคืนนั้น ถ้าใครเดินทางไปแถวใต้สะพาน จะเห็นอะไรสีขาวๆทรงกระบอกมาแต่ไกล ให้รีบวิ่งหนีทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าหากเราขี้สงสัยอยากรู้และเข้าไปใกล้มันแล้วก็ มันจะพรางตัวโดยใช้หน้าตาที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย เมื่อเราเข้าไปใกล้อีกนิด มันจะเริ่มเปิดเผยหน้าตาที่น่ากลัวออกมาจากข้างใน และจะไล่กัดกินเราจนสิ้นใจตายเลยแหละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไว้พี่บีจะมีเรื่องเล่าใหม่ๆมาให้ฟังค่ะ